วันนี้เราไปเที่ยวไหนกันจ้าเบอร์รี่ตลาดนัดพูดกันตลาดนัด
ตลาดนัด
ดังๆ
ตลาดนัด
ตลาดนัดเฟื่องฟ้า พูดเร็วพูดเร็ว
ตลาดนัดเปี้ยนฟ้า
โอ้โห
ทำเสียงมีเสลด
พูดชัดปะเนี่ยพูดไม่ชัดเลย
เขาทำเสียงแบบมีเสลด ทำเสียงมีเสลด
อ่ะพูดกล้องหน่อยเพื่อนๆเบอร์รี่จะไปเที่ยวตลาดนัดเพื่อนๆฝากซื้ออะไรไหมคะ
เพื่อนๆดูดูสิ
น่าเกลียด
อืม
เพื่อนๆเบอร์รี่จะไปตลาดนัดเพื่อนๆฝากซื้ออะไรไหมคะ
เพื่อนเพื่อนวันนี้จะไปตลาดนัด เพื่อนเพื่อนอยากฝากสีอะไร
เอาใหม่ดังๆนะเพื่อนๆเบอร์รี่จะไปตลาดนัดเพื่อนๆจะซื้ออะไรฝากซื้ออะไรไหมคะอ่ะ
เพื่อนเพื่อน วันนี้อยู่หวาน
รีบไปเถอะจะรีบไปดูงานไปเลย
ตัวเองชอบพูดว่ารีบไปตลอดเลยรถมันติดเนี่ยไปเงี้ย
อืม ก็พูดถึงไง
ทุกครั้งเลยอ่ะ
อืมใจเย็น
เพื่อนเพื่อนวันนี้หนู
ก็เราวัยรุ่นอะ
จะไปตลาดแล้วนะเพื่อนเพื่อนอย่าฝาสีอะไรเพื่อนเพื่อนอย่าฝาสีอะไร
เดี๋ยวเบอร์รี่พาไปเที่ยวตลาดนัดนะคะ
เดี๋ยวรีบพาเที่ยวไป ตลาดนั้นนะคะ
เดี๋ยวเบอร์รี่พาไปเที่ยวตลาดนัดนะคะ
เดี๋ยวรีบพาเที่ยวไปตลาดนั้นนะคะ ไปชมกันเลย
เดี๋ยว
บูบู
ไปกันเลยเพื่อนๆ
ไปกันเลยเพื่อนเพื่อน
ไปลุย
ไปลุย